<coughs> กับสวัสดีท่านผู้ชม ท่านนะครับ วันนี้ครัวชายแมนออนทัวร์มีโอกาสได้แวะเวียนมาที่ อำเภอตาลสุมนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนแรกก็ขี่ผ่านร้านไปแล้วแหละ แต่เห็นป้ายร้านนะครับ ก็เลยสะดุด สะดุดสายตานิดนึง เห็นว่าขายหมูกระทะด้วย แต่ว่าตอนกลางวันนี้จะมีเป็นก๋วยเตี๋ยว ที่เป็นหมูตุ๋นเป็นเซตนะครับ เซตละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีเส้น หลากเส้น แล้วก็มีน้ำซุป มีผัก มีอะไรให้เราทานนะครับ ก็ยังไม่เคยลองทานนะครับ มาทานครั้งแรก เดี๋ยวอีกสักครู่มาดูว่ารสชาติหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ จิบน้ำก่อนนะครับ คอแห้งเดินทางมาไกล วันนี้บรรยากาศก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ วันพฤหัส เวลาประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ พอดีแวะ ผ่านร้านนี้มาเจอชื่อร้านอย่างเป็นทางการก็ หมูกระทะหลังบ้านนะครับอำเภอตาลสุมนะครับ ออกจาก ตัว คาดว่านั้นน่าจะอยู่ใน ในอำเภอเมืองเลยนะครับ ในอำเภอในในในอำเภอตาลสุมเลยนะครับ เลยอำเภอตาลสุมนะครับมุ่งหน้าไปทางพิบูลประมาณสัก สองสามกิโลนะครับ ร้านจะอยู่ฝั่งซ้าย ขี่เข้ามาในซอยก็เจอเลยครับอ่าเดี๋ยวอีก สักครู่นะครับ ว่าหน้าตาก๋วยเตี๋ยวตุ๋น เซ็ตหนึ่งร้อยห้าสิบบาท จะน่ารับประทานแล้วก็ จะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวมาติดตามรับชมกับผมตอนต่อไปครับ
ลวกกินอร่อย
อ่า นี่เป็นเซตนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับก็ทางร้านก็จะมีเป็นเซตแบบนี้มาให้นะครับ ส่วนเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นใหญ่นะครับเส้นเล็ก เส้นหมี่นะครับเราอยากทานอะไรเราก็ ลวกนะครับลงไปในหม้อนี่ก็จะเป็นเซตผัก นะครับมาให้ เนื้อนี้ก็จะมีเนื้อตุ๋นนะครับเนื้อลายแล้วก็ จะเป็นในส่วนของอ่าผ้าคีริ้วนะครับ น้ำซุป อยู่ในนี้นะครับ เราอยากทานเราก็ ลวกลวกลงไปนะครับลักษณะ คล้ายๆจิ้มจุ่มนะครับแต่จะเป็น รสชาติจะออกเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ อ่าเดี๋ยวเราให้อ่า คุณกรณ์นะครับเป็นเจ้าของร้านแนะนำวิธีการทาน ลักษณะก็จะคล้ายๆจิ้มจุ่มนะครับว่างั้น ก็จะใส่เส้นนะครับเราอยากทานเส้น เส้นชนิดไหนก็เอาใส่ตรงกระบวยนะครับ
ลวกเองครับ
ลวกเองครับ
บริการเองก๋วยเตี๋ยวสูตรนี้
ลงในน้ำซุป หม้อน้ำซุป นะครับ แต่ แบบนี้ยังไม่เคยทานนะครับ ยังไม่เคยทานก็เป็นก๋วยเตี๋ยวที่แปลกใหม่ดีนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ
ครับ
ประมาณนี้ ผมขออนุญาต ชิมเนื้อลาย ครับกับน้ำซุปก่อน
ผักเยอะผักน้อยเติมเอาครับ เนี่ย
ก๋วยเตี๋ยว แบบนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับถ้าถ้าเกิดอยากมาทาน
ก็ตั้งแต่สิบโมงครับ
ถึงกี่โมงครับ
ตัวนี้เราเปิดพร้อมเลยกับหมูกระทะก็สิ้นสุดตรงที่สามทุ่มครับ
อ่าสามทุ่มนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองชิมเนื้อลายก่อน อืม
ไม่มีน้ำจิ้มเลยนะครับ
ถ้าเนื้อลายนี้ รสชาติ ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเนื้อมันสด แล้วบวกกับน้ำซุปนี้ มีความหอมนะครับตุ๋นเห็นบอกว่าตุ๋นตุ๋นนี่ใช้เวลาค่อนข้างเป็นวันก็มี
ครับ
ในการตุ๋น
เนื้อจนยุ่ยออกจากกระดูกเอง
เดี๋ยวลองอันนี้เป็นเนื้อตุ๋นนะครับที่หั่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงนะครับเรียนเชิญได้ครับผม อืม ถือว่ารสชาติ ดีเลยครับ
เสียแต่อยู่ไกลใช่ไหม
อืม
ถ้าแต่อยู่ถ้าอยู่อุบลนี่เสร็จละ
ว่ารสชาติค่อนข้างดีเลย ครับ
เรียบร้อยผม
อืม
ได้หนึ่งถ้วยละ
อันนี้คือหน้าตาที่ลวกเสร็จแล้วเรียบร้อย อันนี้อยากได้ลูกชิ้นอยากได้น้ำก็ตามความสมัครใจนะครับ สำหรับคนที่ ชอบในรสชาติก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วนะครับ ผมแนะนำเลยว่าร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับถ้าหากได้แวะมาทางอำเภอตาลสุมนะครับ ก็เดี๋ยว คลิปนี้นะครับรีวิวเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวบ่ายนี้มีภารกิจเดินทาง ไปทำงานต่อนะครับที่ แข่งตะนะนะครับสำหรับใครที่อยากทานก็ ฝาก พิกัดร้านไว้หน่อยครับหัวหน้ากรครับ
อ่าอยู่ตรงอำเภอตาลสุมนะครับ ทางเส้นทางไปพิบูลมังสาหาร ก็ขับรถเลยมาเลยอำเภอตาลสุมมาประมาณสามกิโลครับ
ครับ
ร้านจะอยู่ฝั่งซ้ายมือติดกับตลาดนัดชุมชนบ้านทุ่งเจริญครับ
อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ